ครอบครัวเล็กนกมดน้อย สร้างบ้านเล็กๆมดน้อยสร้างครอบครัวเล็กๆใช้ทุนไม่มากลงทุนไม่มากไม่เหนื่อยมาก ก็เหมือนคนเรา ถ้าคนเราสร้างบ้านหลังใหญ่ ใช้ทุนมากเหนื่อยมาก ใช้เงินเป็นล้านหลายล้านก็ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเล็กก็ ทำเล็กๆใช้ทุนน้อย ไม่เหนื่อยมาก ไม่ใช้ทุนมาก ขอแค่มีความสุขก็พอ บ้านหลังหลายล้านก็ ถ้าคนในบ้าน ไม่ดีก็เป็นบ้านร้อนเป็นไฟก็ไม่มีความสุข บ้านหลังเล็กๆแต่คนในบ้านดีก็มีความสุขดี ครอบครัวอบอุ่น